ถ้าพระรูปนั้นเนี่ยเป็นพระที่มีนะครับบุคคลไปถวายปัจจัยเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยนะครับให้กับพระรูปนั้นเนี่ยนะครับ นะครับแล้วท่านอยู่ๆท่านก็ขอลาสิกขาไปเลย แล้วนำเงินเหล่านั้นเนี่ยที่คนไปถวายเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยติดตัวไปด้วยเนี่ย ถามว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร
การที่ห้ามพระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเพราะเมื่อไหร่พระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง สงครามกลางเมืองจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ตัวแปรตามการกระทำความผิดของเขาผิดหรือไม่ผิดก็ว่าไปเรื่องของกระบวนการแต่ผมอธิบาย นะครับในเรื่องของหลักการบริหารว่าปลายทางของมันมันจะเป็นเช่นนี้นะครับถ้าเราเข้าใจหลักตัวแปรต้นตัวแปรตามนะเราจะเห็นว่าพอเอาปรากฏการณ์มาวางเราจะรู้ว่าสุดท้ายปลายทางของมันก็ไม่ปาราชิกก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องสองพศ สองพศถึงจุดจบแล้วเหรอนะครับเป็นคำถามที่ถูกถามมาอย่างมาก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กรณีของพระสงฆ์เนี่ยจะสึกจะต้องมีการแบบชี้แจงบัญชีทรัพย์สินเหมือนกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่มีฮะไม่มีข้อกฎหมายใดๆกำหนดให้พระสงฆ์จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับแต่มีหลักกฎหมายอยู่ประการหนึ่งว่าทรัพย์สินที่ได้มาก่อนที่จะมาบวชเป็นพระนั้นก็ถือว่าเป็นเป็น ทรัพย์สินส่วนบุคคลนะครับเวลาศึกษาลาเพศไปแล้วทรัพย์สินส่วนบุคคลก็จะติดตัวไปด้วยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ วัดนะครับหรือศาสนาแต่ว่าถ้าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในขณะที่ครองเพศบรรพชิตนะฮะในขณะที่บวชเป็นพระเนี่ยนะครับแล้วมี ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายจะเป็นวัตถุหรือว่าเป็นเงินเป็นทองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น เป็นทรัพย์สินของพระเป็นทรัพย์สินของวัดนะครับเมื่อศึกษาลาเพศแล้วจะนำออกไปไม่ได้นะครับ จะต้องถวายคืนให้กับวัดนะฮะจะในรูปแบบใดก็แล้วแต่ทีนี้ก็ก็เฝ้าติดตามอยู่เหมือนกันฮะว่า ถ้าท่านศึกษาลาเพศไปแล้วแล้วก็นำทรัพย์สินที่ได้ในขณะที่เป็นพระเนี่ยติดตามไปด้วยเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายความผิดนะฮะยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
ผอ.สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมเนี่ยในฐานะของโฆษกสำนักพุทธก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าทางด้านของอ่า เรื่องของทรัพย์สินเนี่ยค่ะทางด้านของพระมหาไพวันเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องคืนให้วัดอันนี้มองว่ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าท่านก็ไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า เอ่อเอ่อมี หลักกฎหมายใดนะฮะเป็นข้อยืนยันตามที่ท่านพูดนะฮะ เอ่อผมถามกลับไปยังเอ่อเอ่อสำนักพุทธนะครับ ถ้าอย่างที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ล่ะถ้าพระรูปนั้นเนี่ยเป็นพระที่มีนะครับบุคคลไปถวายปัจจัยเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยนะครับให้กับพระรูปนั้นเนี่ยนะครับ นะครับแล้วท่านอยู่ๆท่านก็ขอลาสิกขาไปเลย แล้วนำเงินเหล่านั้นเนี่ยที่คนไปถวายเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยติดตัวไปด้วยเนี่ย ถามว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรสำนักพุทธจะบอกว่าเออปล่อยเขาไปเถอะเป็นเงินของท่านซึ่งได้มาจาก การถวายของญาติโยมไม่เกี่ยวกับทางพระหรือไม่เกี่ยวกับทางวัดเนี่ย เราจะรับได้ไหมล่ะ
ก็ อีกนิดนึงค่ะทางด้านของสำนักพุทธเนี่ยก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างบวชเป็นพระภิกษุหากญาติโยมถวายพระมหาไพวันเป็นการส่วนตัวก็จะเป็นสิทธิ์ของพระมหาไพวันส่วนการสึกนั้นพระสงฆ์สามารถเปล่งวาจาสึกต่อพระสงฆ์อีกรูปที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนได้โดยไม่ต้องมีพิธี
ก็ใช่
อันนี้
ญาติโยมเขาถวายพระมหาไพวันก็เพราะความเป็นพระ ของมหาไพวันใช่ไหมล่ะ แต่ถามว่าถ้าพระมหาไพวัน ลาสิกขาเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยเป็นนายไพวันแล้วเนี่ย ถามว่าจะมีคนไปถวายเงินให้ไหม ก็ไม่มี
ก็ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้
นะเพราะเขาถวายให้ในนามความเป็นพระ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ทรัพย์สินในขณะที่เป็นพระเนี่ย มันก็ควรจะตกให้อยู่กับวัดเท่านั้นเอง
แต่ก็ไม่ได้แต่
นะครับ กฎหมาย กฎหมายเขาจึงเขียนว่า ถ้าพระผู้นั้นครองสมณะอยู่จนมรณภาพเนี่ยทรัพย์สินก็จะตกเป็นของวัดโดยทันทีเว้นแต่ในมาตราหนึ่งหกสองสี่ว่าถ้าทรัพย์สินนั้นได้มาก่อนที่จะบวชเป็นพระก็ไม่ไม่ให้ตกมาเป็นของวัดนะให้ตกไปแก่ทายาทนะฮะตามลำดับขั้นห้าหกขั้นลงไปก็เท่านั้นเอง
อืม ค่ะแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เท่าที่ดูก็คือในมาตราของหนึ่งหกสองสามเนี่ยมันดูจะเข้ากับเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่ามีเรื่องของคำว่าเว้นแต่เว้นแต่ทำพินัยกรรมหรือว่าจ่ายแจกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่อันนี้ก็ถือว่าไม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทรัพย์สินส่วนตัวแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน ส่วนตัวในขณะที่เป็นพระ
อ๋อค่ะก็คือยังยืนยันคุณ
นะครับ งั้นในขณะ
คุณศรีสุวรรณยังยืนยันว่าเป็น
ในขณะที่ ในขณะที่ในขณะที่เป็นพระเนี่ยคุณจะไปจำหน่ายจ่ายแจกจะไปถวายทานจะไปบริจาคหรือจะอะไรเนี่ยมันทำได้หมดนะฮะเพราะยังมีสถานะของความเป็นพระอยู่ไงนะฮะแต่ว่าถ้าคุณขาดจากความเป็นพระไปแล้วเนี่ย แล้วคุณบอกว่าทรัพย์สินอันนั้นอันนี้อันโน้นเป็นทรัพย์สินที่ฉันได้มาในขณะเป็นพระฉันจะต้องเอาคืนไปด้วยเนี่ยถามว่าได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ <laughs> ถามหนูหนูไม่รู้
กฎหมายมันไม่ได้เขียนไว้ขนาดนั้นไง ทุกคนก็มาตีความในส่วนที่มุมมองของตัวเองทั้งสิ้นทั้งนั้นแหละ นะครับแต่ผมตีความของผมว่าถ้าทรัพย์สินนั้นได้มาในขณะที่คุณบวชเป็นพระ คุณก็ต้องเอาคืนให้กับวัดนะครับให้กับพระพุทธศาสนาจะเอาไปใช้เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้
ต่อไปนี้ขอให้ที่นี่มีแต่ความปั๊วความปังความจึ้งอารมณ์จ้
สาธุ
ยมแต๋ว อาตมามีเรื่องสงสัย
อะไรเหรอเจ้าคะ
ตกลงใครฆ่าอารยา
โอ้โห ติดตามทุกภาพ
แฟนตัวจริง
พยูน
หืม
ไม่ได้ฆ่า ใช่ไหม
เว้นวรรคได้ พระเจ๊ จึ้งมาก
อืม
แล้วใครฆ่าอารยากันแน่นะ
จะรู้ไปทำไม
โทรถามพจน์อานนท์ไหม
เรื่องของสองพศ นะครับก็อย่างที่เห็นนะเป็นคลิปวิดีโอที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ร้องห่มร้องไห้นะครับอ้างว่าถูกกดดันอ้างเรื่องไม่ได้เจ้าอาวาส โวยวายโน่นนี่นั่น นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะต่อมาก็มหาไพวันก็จะมีการสึกวันที่ห้าธันวาคม นะครับจะมีการสึกนะครับแล้วก็จะไปเป็นภิกษุ เขาไปฮะจะเป็นทิศ อยากไปเป็นทิศก็จะไปทำงานไปอยู่กับแม่โน่นนี่นั่นก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งแล้วก็มีเหตุดราม่าเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการจะขนหนังสือไปขอรถขนหนังสือนั่นนี่นั่นก็เป็นดราม่าเกิดขึ้น ในขณะที่ <coughs> พระมหาสมปองก็บอกว่าจะมีการสึกเช่นกันเตรียมไว้วัน จะมีการสึกก่อนวันเกิดหลังวันเกิดของเขานะครับต่อมาก็จู่ๆก็มีสศิวลักษณ์โผล่ขึ้นมาวิดีโอคอลขึ้นมาไม่ให้สึก นะให้อยู่ต่อไป นะฮะสิ่งเหล่านี้ก็เลยส่งผลทำให้ตกลงมันยังไงแน่เขาถึงจุดจบหรือยังในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับและแบบนี้นะครับสึกแล้วจะมาเล่นการเมืองได้หรือเปล่าเออน่าสนใจนะ ในเชิงงานสังเคราะห์สึกแล้วก็มีโอกาสมาเล่นการเมืองได้นะฮะก็เต้มงคลกิจสุขศรีธรานนท์ก็บอกว่าถ้าสึกแล้วมาเป็น ผู้สมัครกรุงเทพมหานครของพระมหาสมปองได้เลยแต่ตอนนี้ดูท่าทีพระมหาสมปองบอกว่าจะไม่สึกไม่ต้องมาบีบให้อาตมาอาตมาจะสึกเองจะอยู่เองอะไรเงี้ยเขาก็ลงพื้นที่ไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็ไลฟ์วิดีโอใช้ในเรื่องของการมีสัมพันธ์ใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ นะครับจริงๆแล้วผมเรียนอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับวันนี้เราได้เห็นอะไรทั้งเรื่องของพระมหาสมปอง นะครับเรื่องของพระไพวันหรือพระมหาไพวันเนี่ยก็ชัดเจนฮะคนที่ให้การสนับสนุนเขาก็เป็นฝ่ายซ้ายเห็นไหมฮะสศิวรักษ์ก็เป็นฝ่ายซ้ายเขาก็ให้การสนับสนุน นะครับและที่สำคัญสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขามันเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจาก ห้าม นะครับเรื่องของศาสนาพุทธเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับเพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์สงครามเขาเรียกสงครามศาสนาเรียกว่าสงครามครูเสด มาก่อนในพม่าเกิดการล่าเผ่าพันธุ์ล่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รัฐยะไข่ นะครับ ที่เป็นมุสลิมโรฮิงญานะครับ ก็สู้กันระหว่างศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธจนถูกอพยพไปอยู่บังคลาเทศถูกฆ่ามหาศาลเลยจากเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของศาสนา ประเทศไทยผมย้ำอีกครั้งเคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมษาจลาจลนะเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุการณ์เผากรุงเทพมหานครมีการชุมนุมตั้งพระเข้าไปเกี่ยวข้องกับฝั่งของธรรมกาย นะครับจนที่เป็นที่มาของการกวาดล้างกระบวนการพระใหญ่ นะครับจนเป็นที่มาของ แกนนำของเขานะนะภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยหายแซบหายสอยโดนออกหมายจงหมายจับนะครับก็หายไปนะครับนั่นก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพอตอนนี้ตัวคณะเจ้าคณะภาคก็โดนเปลี่ยน มหาเถรสมาคมก็โดนเปลี่ยนก่อนเจ้าคณะภาคโดนเปลี่ยนเข้าสู่เจ้าคณะจังหวัดและก็พระลูกวัดนะทำไมเป็นแบบนั้นเนี่ย มันหลักการบริหารการปกครองนะครับ สงฆ์เนี่ยเขามีกฎหมายสงฆ์อยู่เนี่ยในเชิงการบริหารการจัดการ บริหารประเทศการบริหารองค์การและการบริหารองค์กรเขาเรียกเป็นการกระชับอำนาจนะครับ จากสกัดกั้นดำเนินการผู้กระทำความผิดผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีความคิดเห็นต่างที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรูปแบบโครงสร้างก็ดำเนินการไปนี่คือหลักการบริหารพื้นฐานนะครับพระมหาไพวันพระมหาสมปองเนี่ยก็ชัดเจนก็อยู่ฝ่ายซ้ายเห็นไหมฮะผมถึงบอกว่าเขาอยู่ฝ่ายซ้ายอยู่ฝั่งสศิวรักษ์ นะครับพอเห็นชัดเจนว่าอยู่ฝ่ายซ้ายนั่นหมายความว่า เกมต่างๆมันจะถูกบีบโดยอัตโนมัตินะครับคำพูดวาจาภาษาที่อะไรที่เขากระทำความผิดก็จะถูกเล่นงานถูกดำเนินการนะครับถูกร้องนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินหลังจากการลาสิกขาบทไปเรียบร้อยทรัพย์สินจะต้องเป็นของใครก็ทรัพย์สินก็ต้องตกเป็นของวัดนะครับตอนนี้จุดจบมาถึงเขาหรือยังยังไม่จบนะมันถึงแม้จะปราชิกไปทั้งสองรูปหรือไม่ปราชิกอยู่หนึ่งรูปแล้วก็แต่ยังไม่จบ เพราะปลายทางของเขาเนี่ยถ้าเขาไปเป็นพิธีกรไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรก็แล้วไปแต่ถ้าเขามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วไปยืนฝ่ายซ้ายชัดเจนเป็นปฏิปักษ์ชัดเจนเนี่ยนะมันมีคำพิพากษามาแล้วก็แน่นอนนะ อย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์ ไม่ถูกดำเนินคดีก็โดน ปราชิกนะหรือ สึกเองอะไรนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะถ้าเราเข้าใจหลักของมันแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ในเชิงการบริหารเห็นลายมาแล้ว เดินลายมาผิดนะครับเดินลายมาแบบนี้เสร็จโดนเล่นแน่ๆเลยนะฮะการเมืองมันการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายนะครับถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวเครื่องเรื่องกับ ทางธรรมหรือทาง ทางสงฆ์หรือทางฆราวาสมันเกี่ยวกับเรื่องของทางสงฆ์แต่ผูกพันเรื่องของฆราวาสเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง การที่ห้ามพระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเพราะเมื่อไหร่พระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง สงครามกลางเมืองจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ตัวแปรตามการกระทำความผิดของเขาผิดหรือไม่ผิดก็ว่าไปเรื่องของกระบวนการแต่ผมอธิบาย นะครับในเรื่องของหลักการบริหารว่าปลายทางของมันมันจะเป็นเช่นนี้นะครับถ้าเราเข้าใจหลักตัวแปรต้นตัวแปรตามนะเราจะเห็นว่าพอเอาปรากฏการณ์มาวางเราจะรู้ว่าสุดท้ายปลายทางของมันก็ไม่ปาราชิกก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าควานทอง
ปรองดองไฟทำดี สามัคคี อยู่สุมเย็น
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลี ไป เพราะฉะนั้นเราควรแปรปรีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสารเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ยิ่งใหญ่ในบุรพา
ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพองพี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
โอ้ย นอ โอ้ ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทย ถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานาม ฝากหวานทอง
ปรองดองไฟทั้งดี สามัคคี อยู่สุขเย็น
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็น บ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม อยู่
บินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ยิ่งใหญ่ในบุรพา
ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเชิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เลืองระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม